สวัสดีครับผมนายสุธิชัยจ้าทวุศ์มาจากสอฟอรสอทัศหนึ่งครับสวัสดีครับผมนายเกียรตพลกุ้แก้วจากสอฟสอทันหนึ่งครับวันนี้จะมานําเสนอโครงการเครื่องสํารองไฟฟ้าเครื่องที่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ครับไฟเส้น12โวลต์นะครับวัดโวลต์220โวลต์วัดโวลต์12โวลต์พลักกาวคู่ USB Type A Type C นะครับ สวิตช์ควบคุมอินเวอร์เตอร์สวิตช์ควบคุมพัดลมสวิตช์ควบคุมพักชาร์จสวิตช์ควบคุมยุทีนะครับสวิตช์ควบคุมไฟครับภายในนะครับ,รรบก็จะมีพัดลมดูรากาศพัดลมระบายอากาศเซฟตี้เบเกอร์15แอมป์นะครับเบเกอร์กันดูด ELCB นะครับอินเวอร์เตอร์1,000วัตต์พักชาร์จ แบตเตอรี่12โวลต์ขนาด5แอมป์2ตัวนะครับครับแล้วก็การต่อวงจรนะครับต่อสายจากอินเวอร์เตอร์นะครับเข้ายัางเบรกเกอร์นะครับผ่านยังเบรกเกอร์มาที่กันดูดน,นะครับผ่านออกจากกันดูดมาเข้าที่พัก๊กาวผู่นะครับไว้สำหรับเซฟตี้เมื่อเวลามี ไปฟ้าร,รัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อตเรานะครับสามารถไปเซฟตี้ได้นะครับครับมาเริ่มทดลองการทำงานกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับสวิตช์พัดลมระบายอากาศนะครับนี่นะครับเป็นชุดพัดลมระบายอากาศนะครับอันนี้จะ เป็นสวิตชาร์จนะครับไว้เปิดเมื่อเวลาชาร์จนะครับหรือไว้ดูสถานะแบตก็ได้นะครับนี่นะครับแต่เรายังไม่ได้ใช้ครับเราปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีสวิตควบคุม USB นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นสวิตไฟนะครับไม่ใช้สองสว่างเวลากลางคืนนะครับนี่นะครับ รเริ่มจากการวัดปักเลยนะครับนี่นะครับไฟป,ประมาณ220โวลต์ถึง230โวลต์นะครับ,รบเดี๋ยวก็จะลองปลด USB นะครับนี่นะครับ รัดเข้านะครับรัดเข้าปกตินะครับก็แล้วก็รองพัดลมนะครับนี่นะครับนี่ครับครับติดทุกเบอร์นนะครับี่นะครับโอเคนะครับแล้วก็สว่านนะครับ นี่นะครับลองสว่านกันนะครับนี่นะครับนี่คนระับใช้ง,งานปกตินะครับแรงดีนะครับอโอเคนะครับก็พอจบการ,รนำเสน,โน,น,โน,นอโครงการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนะครับเมื่อไม่ใช้เราก็การทำงานนะครับโอเคนะครับ